สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมีข่าวน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเหล่าแฟนคลับ Blackpink หรือ Blink นะคะที่ติดตามและลิสาหรือลิสานั่นเองนะคะ มีซิงเกิลออกมาใหม่เราไปดูกันได้เลย ข่าวจากเพจ Nine Entertain โดยระบุข้อความว่าระเบิดความเป็นไทยในโซโล่เดี่ยว LaLisa ของลิสา LaLisa ปังให้สุดไม่มีอะไรหยุดได้กับเพลง LaLisa โซโล่เดี่ยวของนักร้องเกาหลีสายเลือดไทยแท้ LaLisa นะคะมโนบาลที่รู้จักกันทั่วโลกในนามลิซ่าแบล็คพิงค์เพราะนอกจากท่อน Say Lisa Love Me Lisa Love Me จะติดหูคนทั่วโลกในเวลาอันรวดเร็ว เธอยังเลือกใส่ความเป็นไทยทั้งสวมชฎา ห่มสบายเฉียงพร้อมฉากปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของลิสาลงใน เอ็ม วี นี้อีกด้วย งานนี้จึ้งมากจึ้งไม่ไหวเพราะปล่อย เอ็ม วี ไม่ถึงชั่วโมงยอดวิว สิบ ล้านนะคะเราไปดูตัวอย่าง เอ็ม วี กันก่อนนะคะ สุดยอดการดู สิบ ล้านนะคะ แค่ชั่วโมงเดียว โอ้โห น่าตื่นเต้นมากนะ ในเพจได้แปะลิงก์ไว้ให้นักเรียนได้ชมนะ นักเรียนอาจจะเข้าไปชมได้นะคะครูก็เปิดให้ดูตัวอย่างคร่าวๆฮะ ของ ลิสานะคะ อันนี้เป็นบุคคล ตัวอย่างนะ เป็นไอดอลของเด็กไทยได้นะคะ เพราะว่ามีความมั่นใจแล้วก็ ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ได้ดีมากนะลิสานี่เป็นต้นแบบของเราได้นะคะ ตัวนี้ก็คือภาพ ของ เอ็ม วี นะคะ ที่เอาความเป็นไทยนะคะสอดใส่เข้าไปใน เอ็ม วี ได้ลงตัวและสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแพร่เผยแพร่วัฒนธรรมของเรานะคะ ครูขอตบมือให้ลิสาค่ะ